พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง กลายเป็นบรรพบุรุษต้นตระกูล สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งเหมือนเช่นเคยครับ อย่าลืมนะครับเมื่อคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการนี้แล้วคุณผู้ฟังสามารถที่จะกลับไปฟังรายการย้อนหลังได้นะครับเพราะว่ารายการนี้มีการเผยแพร่2ช่องทางครับ ทุกๆวันก็จะเผยแพร่ทางช่อง YouTube และก็ช่องทางของแฟนเพจทาง Facebook นะครับ โดยใช้ชื่อช่องเหมือนกันนะครับนั่นก็คือบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตซึ่งคุณผู้ฟังสามารถพิมพ์ค้นหาได้นะครับที่ Google ว่ารายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตก็จะปรากฏทั้งทาง YouTube และก็ทางแฟนเพจที่ Facebook นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังฟังที่ YouTube พบที่ YouTube ก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามกด Subscribe ได้นะครับเพื่อว่าทุกครั้งที่มีการเผยแพร่รายการใหม่ๆเป็นประจำทุกๆวันคุณผู้ฟังก็จะได้รับการแจ้งเตือนและก็จะมีโอกาสติดตามการเคลื่อนไหวของรายการต่างๆที่เรานำเสนอให้กับคุณผู้ฟังได้เป็นประจำทุกๆวันไม่พลาดโอกาสในการที่จะรับพระพรนะครับคุณผู้ฟังครับ สำหรับพระวจนธรรมของพระเจ้าในช่วงนี้ที่เรายังศึกษาร่วมกันอยู่ก็อยู่ในพระธรรมปฐมกาลนะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตของบิดาแห่งความเชื่อคือท่านอับราฮัมนะครับเริ่มต้นตั้งแต่การเดินทางที่ท่านได้รับการทรงเรียกจากองค์พระผู้เป็นเจ้าให้ออกมาจากบ้านเกิดเมืองนอนออกมาพร้อมกับภรรยาคือนางซารา และก็โลดหลานชายนะครับมายังแผ่นดินแห่งพันธสัญญาที่พระเจ้าได้สัญญาว่าจะมอบให้กับท่านแล้วก็สัญญาว่าจะให้ท่านนั้นเป็นบิดาของต้นตระกูลพงพันธุ์ใหญ่แล้วก็ประชาชาติทั้งหลายทั้งปวงจะได้รับพรเพราะประชาชาติของท่านเพราะตัวท่านและที่สำคัญที่สุดที่พระเจ้าสัญญาไว้นั่นก็คือพงพันธุ์ของท่านจะมีมากมายดุจดวงดาวบนท้องฟ้านะครับซึ่งคำสัญญานี้พระเจ้าได้ตรัสกับท่านในช่วงที่ท่านอายุมากแล้วและนางซาราก็มีบันทึกไว้ว่านางเป็นหมันแถมอายุมากด้วยซึ่งทั้งสองท่านก็ดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อจนกระทั่งท่านทั้งสองมีบุตรชายที่เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของท่านที่พระเจ้าประทานให้ท่านตอนที่ท่านอายุมากแล้วบุตรชายของท่านคืออิสอัคนะครับ หลังจากนั้นก็ได้มีการไปหาหญิงสาวจากบ้านเกิดเมืองนอนของท่านคือนางเรเบคาให้มาเป็นภรรยาของอิสอัคนั่นนะครับซึ่งเป็นตอนที่แล้วที่เราได้ศึกษาร่วมกันผ่านไปนะครับและวันนี้เราก็จะมาศึกษากันต่อนะครับว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในชีวิตของท่านอับราฮัมและลูกหลานของท่านที่สืบทอดต่อมานะครับแต่ก่อนอื่นที่เราจะศึกษาพระคำของพระเจ้านั้นผมจะขอนำพระวจนะธรรมของพระเจ้าตอนหนึ่งซึ่งอยู่ในพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาใหม่ครับ จากพระธรรมโรมบทที่4ข้อ13ได้บันทึกเอาไว้อย่างนี้นะครับผมจะขอนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังครับมีใจความว่า เพราะว่าพระสัญญาที่ประทานแก่อับราฮัมและผู้สืบเชื้อสายของท่าน ที่ว่าจะได้ทั้งพิภพเป็นมรดกนั้นไม่ได้มีมาโดยพระราชบัญญัติแต่มีมาโดยความชอบธรรมที่เกิดจากความเชื่อ คุณผู้ฟังครับและพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะศึกษาร่วมกันในวันนี้ครับอยู่ในพระธรรมปฐมกาลบทที่25ข้อ1ถึงข้อ11และข้อ19ถึงข้อ34พระธรรมปฐมกาลบทที่25ข้อ1ถึงข้อ11และข้อ19ถึงข้อ34มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ อับราฮัมได้ภรรยาอีกคนหนึ่งชื่อเคทูรา นางก็ให้บุตรหลายคนแก่ท่านชื่อสิมรานโยกชานเมดาน มีเดียนอิชบากและชูอา โยกชานเป็นบิดาของเชบาและเดดาน บุตรชายของเดดานคืออัชชูริมเลทูชิมและเลอุมมิม บุตรชายของมีเดียนคือเอฟาเอเฟอร์ฮาโนก อาบีดาและเอนดาอา ทั้งหมดนี้เป็นบุตรหลานของนางเคทูรา อับราฮัมได้มอบทรัพย์สมบัติทั้งหมดแก่อิสอัค แต่อับราฮัมให้ของขวัญแก่บุตรหลานของพวกภรรยาน้อยของท่าน เมื่อท่านยังมีชีวิตอยู่ ท่านให้พวกเขาแยกไปจากอิสอัคบุตรชายของท่าน ไปทางทิศตะวันออกยังประเทศตะวันออก อายุของอับราฮัมคือ 175 ปี อับราฮัมสิ้นใจเมื่อแก่ง่อมแล้ว เป็นคนชรามีอายุมาก เขาก็ฝังศพท่านรวมอยู่กับบรรพบุรุษของท่าน อิสอัคและอิชมาเอลบุตรชายของอับราฮัมก็ฝังท่านไว้ในถ้ำมักเปลา ในนาของเอโฟรนบุตรชายของโสหาคนฮิตไทซึ่งอยู่หน้ามัมเร เป็นนาที่อับราฮัมซื้อมาจากคนฮิตไท เขาก็ฝังอับราฮัมไว้ที่นั่นอยู่กับซาราภรรยาของท่าน หลังจากที่อับราฮัมสิ้นชีวิตแล้ว พระเจ้าทรงอวยพระพรแก่อิสอัคบุตรของท่าน อิสอัคอาศัยอยู่ที่เบเออร์ลาไฮรอย ต่อไปนี้เป็นเชื้อสายของอิสอัคบุตรชายของอับราฮัม คืออับราฮัมเป็นบิดาของอิสอัค อิสอัคมีอายุ 40 ปีเมื่อท่านได้ภรรยาคือเรเบคา บุตรหญิงของเบทูเอนคนอารัม ชาวเมืองปัดดานอารัม น้องสาวของลาบันคนอารัม อิสอัคอธิษฐานต่อพระเจ้าเพื่อภรรยาของท่าน เพราะนางเป็นหมัน พระเจ้าประทานตามคำอธิษฐานของท่าน เรเบคาภรรยาของท่านก็ตั้งครรภ์ เด็กก็เบียดเสียดกันอยู่ในครรภ์ของนาง นางจึงพูดว่า ถ้าเป็นเช่นนี้ ฉันจะมีชีวิตอยู่ทำไม นางจึงไปทูลถามพระเจ้า พระเจ้าตรัสกับนางว่า ชนสองชาติอยู่ในครรภ์ของเจ้า และประชาชนสองพวกเกิดจากเจ้า จะต้องแยกกัน พวกหนึ่งจะแข็งแรงกว่าอีกพวกหนึ่ง พี่จะรับใช้น้อง เมื่อกำหนดคลอดของนางมาถึงแล้วก็มีลูกแฝดอยู่ในครรภ์ของนาง คนแรกคลอดออกมาตัวแดงมีขนอยู่ทั่วตัวหมด เขาจึงตั้งชื่อว่าเอซาว ภายหลังน้องของเขาก็คลอดออกมา มือของเขาจับส้นเท้าของเอซาวไว้ เขาจึงตั้งชื่อว่ายาโคบ แปลว่าเขาจับส้นเท้าหรือเขาหล่อ เมื่อนางคลอดลูกแฝดนั้น อิสอัคมีอายุได้60 ปี เมื่อเด็กชายทั้งสองนั้นโตขึ้นแล้ว เอซาวก็เป็นพรานมือแม่นเป็นชาวทุ่ง ฝ่ายยาโคบเป็นคนเงียบๆอยู่กับบ้าน อิสอัครักเอซาว เพราะท่านรับประทานเนื้อที่เขาล่ามาแต่นางเรเบคารักยาโคบ วันหนึ่งขณะที่ยาโคบต้มอาหารอยู่ เอซาวกลับมาจากท้องทุ่งหิวจัดอดอยาก เอซาวพูดกับยาโคบว่า ขอให้ข้ากินของแดงนั้น ของแดงนั้นน่ะ เพราะเราหิวจัด เพราะฉะนั้นเขาจึงเรียกชื่อว่าเอโดม ซึ่งแปลว่าแดง ยาโคบว่า ขายสิทธิบุตรหัวปีของพี่ให้ฉันก่อนสิ เอซาวว่าดูสิข้ากำลังจะตายอยู่แล้ว สิทธิบุตรหัวปีจะเป็นประโยชน์อะไรแก่ข้ายาโคบว่า สาบานให้ฉันก่อน เอซาวจึงสาบานให้และขายสิทธิบุตรหัวปีของตนแก่ยาโคบ ยาโคบจึงให้ขนมปังและถั่วแดงต้มแก่เอซาว เขาก็กินและดื่มแล้วลุกไป ดังนี้เอซาวก็ดูหมิ่นสิทธิบุตรหัวปีของตน คุณผู้ฟังครับจากพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราได้อ่านผ่านไปนะครับ ในช่วงนั้นอับราฮัมน่าจะมีอายุประมาณ160 ปีแล้วนะครับเมื่อท่านมีหลานชายฝาแฝดเกิดมานั้นแต่ก็ไม่ได้มีการระบุแน่ชัดนะครับว่าท่านได้พบกับหลานๆหรือไม่ แต่ว่าพวกเขานั้นต้องได้รับการดูแลเป็นอย่างดีแน่เพราะว่าเมื่ออับราฮัมก่อนตายนั้นท่านได้มอบทรัพย์สมบัติทุกอย่างให้กับอิสอัคซึ่งเป็นบิดาของหลานๆฝาแฝดนั้น แต่ว่าอนาคตอาจจะไม่เป็นเหมือนอย่างที่อับราฮัมปู่ของพวกเขาวางแผนเอาไว้นะครับ เพราะว่าอับราฮัมคงไม่สามารถรับรู้ถึงปัญหาในการที่จะเกิดความยุ่งยากเกิดขึ้นเมื่อลูกสะใภ้ของท่านเริ่มตั้งครรภ์เพราะว่ามีเด็กฝาแฝดอยู่ในครรภ์ของนางเรเบคาและความขัดแย้งก็เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่แรกเลยทีเดียวนะครับ เด็กชายทั้งสองที่คลอดมามีความแตกต่างกันมากเลยนะครับ คนหนึ่งเป็นลูกรักของพ่อ อีกคนหนึ่งก็เป็นลูกรักของแม่ แฝดผู้พี่ไม่ค่อยจะสนใจเรื่องสิทธิบุตรหัวปีหรือการจะได้สืบทอดมรดกอะไร แต่เขาเป็นคนที่รักการล่าสัตว์สนใจแต่เรื่องการทำงานในท้องทุ่งเท่านั้น ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่จุดนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราเห็นว่าเป็นเหมือนรูปแบบที่มีการดำเนินการสืบต่อกันมาในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ ที่พระเจ้านั้นได้ทรงเลือกใช้คนที่ไม่คาดคิดคนที่ไม่คาดหวังคนนอกอย่างนี้นะครับบ่อยครั้งคนที่พระเจ้าเลือกก็เป็นคนที่อ่อนแอเปราะบางให้มามีส่วนในงานของพระเจ้า มีตัวอย่างในพระคัมภีร์หลายเรื่องที่ลูกชายผู้น้องปรากฏว่าจะมีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์ของการทรงช่วยให้รอดมากกว่าผู้พี่ด้วยนะครับ ยาโคบผู้ที่เขาซื้อสิทธิของบุตรหัวปีที่สืบทอดของพี่ชายของเขาทั้งที่ไม่ใช่สิทธิของเขานั้นแต่ปรากฏว่าเขาก็กลับเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกอย่างไม่ได้ตั้งใจทั้งที่เขาได้มาด้วยความเจ้าเล่ห์ของเขาเอง ผู้ที่มาก่อนจะกลายเป็นคนสุดท้ายและผู้ที่มาสุดท้ายมาทีหลังก็จะกลายเป็นคนแรก คุณผู้ฟังครับเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องลึกซึ้งที่เกินความเข้าใจของเราท่านอาจารย์เปาโลได้บันทึกไว้อย่างนี้ว่าการรักษาธรรมบัญญัติหรือการมีภูมิหลังที่ชอบธรรมอย่างไรก็ตามมันไม่ได้ยืนยันที่จะช่วยทำให้ใครเป็นคนชอบธรรมเฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้าเลยนะครับ คุณผู้ฟังครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับแบบอย่างชีวิตของผู้คนในพระคริสตธรรมคัมภีร์ในพันธสัญญาเดิมที่เราได้เรียนรู้ร่วมกันทำให้เราเห็นว่าแผนการความคิดของมนุษย์ไปอีกทางหนึ่งแต่พระประสงค์ของพระเจ้าจะเป็นอีกทางหนึ่งไม่เหมือนกันซึ่งเราไม่สามารถที่จะคาดเดาหรือสรุปความคิดของพระเจ้าได้นอกจากไว้วางใจยอมรับการทรงนำให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้าครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับทางโครงการพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวจะขอนำรายการนี้จากลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อๆไปขอพระเจ้าเสริมกำลังและอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่าน สวัสดีครับ
เหตุใดพระคริสต์ ทรงดีต่อฉัน ในวันที่ฉัน ล้มลง หมดแรงไม่เหลือไม่ว่าใครก็คง ไม่อาจเติมสิ่งที่หายไป ในวันที่เหลือมีแต่เพียงร่างกายในใจร้องหาพระองค์ ช่วยเติมเต็มฉัน ช่วยให้มันผ่านพ้น และใจร้องบอกกับฉัน ว่าพระเจ้าดีต่อฉัน และพระองค์ทรงเติมฉัน ในวัน ที่อ่อนล้าแต่ทรงทันเวลาเสมอ ไม่ช้าและไม่สาย ไม่รีร้อนตามใจฉัน ทรงดี ดีต่อฉัน และทรงทันเวลาเสมอ